สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศค่ะมื้อนี้พาเขาป่าป่าอีหลี <laughs> มื้อนี้พามาหาของป่า มาหาผักอีนูนหรือว่าผักสาบสิหมานบอสิพอบอ อุ้ยยอดยอดอันนี้ไหม
ยอดเนี่ย
ยอดต้นไม้นี่แหละ มันงามผักยอดบักละมุดป่ามังคุดป่านี่ มันแตกยอดคือผักหวานนะสิมีผักหวานคือเพิ่น บ่มีเด้อบ่ได้อยู่ไก่เขาไก่ผู้ มันอยู่ไก่เขาไก่ผู้คือทางบัวเฉดนี่สิมีอยู่ นี่สิมาหาผักอีนูนตามที่เราเคยเห็นหลายๆที่เราหาเห็ด นี่ได้เครือพอแล้ว แม่นบ่ นี่เครือผักสาบ แต่ว่าไปเบิ่งก็ป้าย เครือเขาสิไปทางใด นี่ก็เครือผักสาบเพิ่น นี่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  เพราะว่ามันออกหน่วยแล้วนี่นี่เครือผักสาบนี่ นี่ค่ะพี่น้องนี่ เครือผักสาบผักอีนูนทางถิ่น
มียอดบ่
ยังไม่รู้เลยยังไม่ทันได้แนมเบิ่งข้างบนข้างถึงแต่ว่าไล่กำลังไล่ยอดมีกำลังแตกยอดอยู่เห็นยอดดึง
กำลังแตกยอดก็เด็ดได้เลย
เด็ดได้เลยเหรอ
เด็ดได้
เนี่ยสำนี้เอาไหม
ซ้ำไหน
เนี่ย กำลังสำนี้เอง
ค่าศอกบ่
ไม่ไม่ยังไม่นี่กำลังแตกเนี่ย
มันค่าคืบบ่เอา
สองคืบมั้งเนี่ย
เว้ย อันนี้ว่าเอา
นะ อันยังไม่ทันเป็นใบเนาะ
ยังยังครับยัง
อ๋อ แน่เบิ่งทั้งถึงเบิ่ง เขาป่านานี่ก็มีแต่ใบไม้แห้ง กรอบ มดแดงบ่ไข่บ่ เห็นแต่สูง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  ไอ้ เออ อุ้ยเครือ นี่พออีแม่เครือ
นี่นะครับ
ผักสาบ
ยอดผักสาบ
คนเนี่ยเพิ่นก็ตัดไปปลูกไปช่ำไปเพาะไปช่ำแล้วก็
ไปช่ำ
เอ่ออีหยังเกาะ ไป ปลูกไว้ในเฮือนกั้นสาบกั้นแซงจังที่ว่านั่นแหละ
ผมเห็น ผมเห็นอยู่ทางปราสาทที่อำเภอปราสาทเนี่ย
อ่าอำเภอปราสาท
ตอไหมอันกิ่งอันพอช่ำนี่แหละ
นี่
สองร้อย
เออนี่ ได้แล้ว
สองร้อยถือว่าแพงครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับกันพื้นที่ที่เพิ่นนิยมนี่
ผักสาบ แม่น ผักสาบผักอีนูนกำลังปรุง
นี่นี่
บักไว้ยังสี่ละให้เขาปรุงบ่ได้บ่บักไว้จังสี่
บ่ครับ เพิ่นบ่ได้ปรุงน้ำมันนั่นดิเพิ่นปรุงน้ำตา
นะปรุงน้ำตา
น้ำตากับน้ำราก น้ำรากก็ออก
นี่มีสองยอดนี่นะ
ครับเขาก็หาไปเรื่อยๆแล้วเนาะทั้งเทิงมันสิเอาได้จีพูด
ทั้งเทิงเลย อืม เรื่องว่าแหละติดขี้โพนเจ้า ใส่แล้วเขาก็ม้วนไว้
แม่นม่วนไปเอ้อ
สองสามเครือเท่านั้นแหละยี่สิบบาท
เอ้อ ตามจริงเครือเดียวเด้
มีรสชาติขมออกหวานนิดนึง
แม่นครับ
ขมนำแต่ขมไม่มาก
อร่อย อร่อยที่สุดคือผล
หน่วย
หน่วยเพิ่นล่ะพี่น้องหน่วยอ่อน
หน่วยดอก อ่า
อันนั้นหวานอมขม
หาไปเรื่อยๆ
ถ้าเป็นถ้าเอาไปปลูกเอง ดูแลดีๆแทบสิบ่ขมเลยกินสดได้ครับ สดกรอบ รสชาติคล้ายๆบักอิหยังบักบักงูงิ้วติ
และอยาก อยากกินของธรรมชาติ
แม่นธรรมชาติแซ่บ
ไม่ยังอ่ะ
จังไดเที่ยวได้
คืออืดคักอืดเนี่ยเถอะ
คือป่ายย่าง
ต้องว่าแหละคนเฮือนเฮาบ่ถนัดขึ้นกุกใหม่
คุณครับเห็นยอด
บ่ว่าแต่ลูกบ่ว่าแต่ผัวอีหลี
เห็นยอดที่พุ่นถึกแดด
ถ้าเจอตะกี้ขึ้นดีดี
ถึกแดดเงาๆ
เกิดปีลิงแต่มามาเดี๋ยวนี้เฒ่าแล้วสั่น
เออถ้าเกิดปีลิงถ้าคือบ่ขึ้นเนาะ
วาย แล้วว่าสิว่าให้แต่ลิงขึ้นลิงกับเฒ่าเป็นย่านคือกันเลย
มา
ขาสั่นพับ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 
นั่นเครือเพิ่น
โอ้ยเครือใหญ่
ยอดอยู่พูน
ป๊าดเครือนี่งามแห้ง
งามตาตานี่เน้นๆเลยตานั่น
ตาล่ะ ตาหลายน้ำ
แม่นครับเอาไปปักช้ำนี่ตาแตกออกแป๊บเดียว
เอาผู้ใดมาสะกิดอันนี้นี่
เพิ่นหะ
น่ะ
ใส่
นี่ นี่ผู้ใดมาเห็ดตา นี่
บ่แม่นเพิ่นมาแทงให้มันออกตาติ
สงสัยสิเมนเนี่ย
โอ้ยเพิ่นห้อยเพิ่นมาตัดตุน
นี่
แม่นบ่
มองเงานี่คือ คือแบบเขามา
ใส่สกิดไว้
สะกิดไว้เห็นมันออกหงอดบ่ห่วย
สกิดให้เป็นแผลแล้วเพิ่นสิแตกยอดออก
อืม เบิ่ง
แตกยอดออกแล้วรู้จักบ่เฮ็ดคือจังไดมื้อนี้เพิ่นก็ตัดตัดตัดเป็นท่อนแล้วไปปักชำ
แม่น เอาก่อนนะ ผู้ใดอยากได้ไปปลูก
เอาจังได บ่ทันได้มีคนสั่ง
นะ
ครับ
นี่ อ๋อ
ผู้ใดอยากได้ก็ลองทักมาเด้อพี่น้อง
อืมผู้ใดอยากได้
ของแท้ครับ
ผักสาบป่าของแท้จ้ะ
แม่นบ่ บ่แม่นผักสาบที่เพิ่นเอาไปต่อตาดิ
มองมาอุ้ยผู้
บ่ได้เอาไปติดตา
เครือเงาแห้งพันดี
เรียบร้อย
จังสี่นะคันปลูกก็ต้องเฮ็ดสุ่มให้เขาอยู่ใจสิกินง่าย
โอ้ตอนนี้เพิ่นปลูกหลายแล้วเด้
แม่นพูน
ไปใส่เห็นแต่เพิ่นปลูกผักสาบเด้ซุมื้อ
เห็นเร็วเห็นเร็วเห็นเร็ว
แม่นยัง เห็ดไข่นะ เห็ดไข่เห็ดปวกเฮ้ย โอ้
กำลังอันนี้อืม เนี่ยตุ่มเจียวก่อน อืมเขาต้อง
แม่นครับ
เขาต้องได้ซีม
เครือนี่สุดส่ำนี้ครับ
แม่นนี่เขาเขาเพิ่นตัดไปแล้วนี่
เพิ่นตัดแล้ว
นี่เลยจะสิได้กินง่ายเนี่ย น่าสูงแห้งสูงแห้งหลายก็แค่ถ่วมหัวเนี่ย
แม่น ของเฮาก็หลายแล้วเด้
เราถึงอยู่พระสวนก็มีอยู่หากอยากกินของป่า
อยู่สวนครับ เป็นดอก แต่ว่าอยู่สวนน่ะจงไว้ถ้าเป็นหน่วยครับ
เดี๋ยวสิพาไปเบิง
แม่น
พระสวนเพื่อนเฮา
เป็นดอกดอกดอกทุกยอด
แตกออกทุกป่า
แม่น
อ๋อบัดนี้เพิ่นมาสะกิดไว้แล้วนี่ นี่แสดงว่าเพิ่นมีออเดอร์นี่
บ่แม่นว่าเพิ่นมาสะกิด
เฮ็ดจะได
เพิ่นมาจอง
นะ โอ้
เข้ามาสุดท้ายเพิ่นนี่เพิ่นมาอันนี้คือเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งครับพี่น้อง
หลาย หลายคือ อืมเพิ่นสิเอาไปเฮ็ด
เฮ็ดให้ผักสาบหรือผักอีนูนเขาแตกยอดแตกตาออกเร็ว
ออก แม่น
นี่ถ้ามีแผลอย่างนี้
ตัดไปได้ตัดเคียงนี้ก็นี่เขาก็ยังออก เขาสิออกเป็นอุ้มหมองนี้
แมน แมน
เออมีเครือแต่ว่าหลายอยู่
พอเพิ่นมาสะกิดแบบนี้แล้วมันบ่ ยอดเพิ่นก็สิแตกออก
อืม
จังซี่ แล้วก็เพิ่นก็สิ
นี่
ทอนทอนเอาไปปักชำ
แมนไปปักชามขาย
ขาย
ตัดได้เขาก็บ่ตุ้ยดอกนี่เพราะว่ามีมีเขตมีเขตมีอันนี้อยู่
ครับ แมนครับ
ก็สิ
บ่ตุยบ่ตุย
เขาก็สิเอาไปปลูกออกแม่เพพันธุ์หลายเลย
แมนขยายพันธุ์
โอ้ย
มึงเปียก
เนาะพี่นี่สุดเครือพี่
เพิ่นเฮ็ดไว้ <laughs> ที่ไหน ที่ไหนได้เพิ่นเพิ่นมาจองเพิ่นมาจองไว้เบิดล่ะ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วว่าแต่เจ้าของเป็นที่หนึ่งเจ้าของเป็นที่โหลอีกแล้ว
วู้ฮู้
โอ้ย
เพิ่นมาจองไว้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเป็น เป็นพืชเศรษฐกิจครับ เป็นพืชเศรษฐกิจที่กำลังมาแรง
โอ้โห อุ้ยกำลังป่งยอดน่ะ
ภายใน สามสี่ ปีนี้
นั่นไงป่งยอดน้อยน่ะ
ใส
น่ะ
ใสใส
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
อ๋อนั่นไงนั่นไง นี่
นี่ไงป่งยอดน้อยอุ้ย เนี่ย ถ้าเราจะรักไก่ก่อนก็ได้นะแต่เราไม่เอาหรอกเพราะว่าให้เพิ่นคนที่จองแล้วเนี่ย
ผมสิบอกเด้อ นี่แหละครับดีที่สุดนี่
มันก็
นี่กิ่งแบบนี้เหมาะสำหรับเอาไปปักชำ
นี่ กำลัง
เพราะว่าเป็นกิ่งที่เป็นลำต้นเป็นเครือเป็นเถาที่ไม่แก่หรือไม่อ่อนจนเกินไป
สมบูรณ์แล้วเนี่ย เนี่ยกำลังป่งยอดเยอะแยะเลย
เนี่ยกำลังป่งเลยเนี่ยตาเต็มเลยครับเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้
นี่เห็นว่าเพิ่นมาสะกิดไว้เห็นไหม
โห อืม หลาย
สะกิดไว้แล้ว
พี่ทั้งพี่ฟังพี่ก็มีพี่
ครับ เอาปล่อยไป
หลายหลายหลาย อุ้ย ที่นี่ยอดก็นี่เพิ่นบ่ได้สะกิดไว้
ยัง ใส่ยอด
นี่นี่
นะเพิ่นบ่ได้สะกิดไว้นะเออนี่เครื่องเขาเครื่องนี่เขาจองท่าน
อืม อืมเพื่อนของเขา
ให้ดึงแห้งไหล <laughs> อันนี้ครับยอดหมดแดงเลย โว้ย
อย่างอ่ะ
บัดไหนเทียมันสุดซ้ำ
เอาสิ เฉพาะ
<laughs> โว้ย
โอ้ย
เพิ่น
ได้ยอดหนึ่ง
อะไรมันเอาไปปักช่ำตั้งแต่โดนแล้ว
แต่ว่านี่กำลังแตกตาหยอดเป็นเต็มๆเลย
แม่นครับ
นี่เด็กเครือหนึ่ง
<laughs>
ว่าแต่โอ้ ว่าแต่คนเดือดได้อัน
พี่น้องสังเกตเด้อ
อันดี
ผู้ใดมีสวนมีไร่ติดโคกติดป่านี่เพิ่นสิเฮ็ดซุ้มไว้เด้ เพิ่นสิเฮ็ดซุ้มเฮ็ดข้างไว้นั่นแหละครับเพิ่นปลูกผักสาบ
นี่
หรือผักอีนูน
อุ้ยนี่ไงยอดหนึ่ง
ครับเอาเลยเอาเลย เลยครับเอาเลยเออนี่ เด็ดยอดแล้วบ่แม่นว่าเพิ่นสิบ่ออกอีกเดะครับ
ออกเดี๋ยวฝน
ยิ่งออกเร็วมานี่
ฝนไงมาอีกก็ออกอีกว่ะ
แม่นครับ
ตอนมาหาเห็ดเฮาก็ยังถอเฮาเฮาบ่
นี่นี่ลักษณะเครือเพิ่น
เฮาโคเฮาคือเห็ดซื่อๆ
นี่ หลายๆท่านอาจจะไม่รู้ อันนี้เครือแก่เครือแก่กับเครืออ่อนนี่ ต่างกันครับ อันนี้แก่แล้วนี่ ถามว่าไปปลูกได้บ่ได้ครับ
ได้
ได้
เอาไปไอผสมอะไรแล้วก็
บางคน
ใส่ใส่น้ำยาเล่งหากน้ำไหม
แมน
อ่า
นี่แหละเอาประมาณคืบหนึ่งนี่แหละครับ
เดี๋ยว พี่เห็นบ่นี่ นี่
นี่ตอนหนึ่งท่อน
พี่ เพิ่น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 
หนึ่งท่อน
นี่ แตกเต็มเลยนี่
แมนครับ
กำลังแตกหงอก
นี่ แมน นี่ท่อนหนึ่งก็สิประมาณนี้แหละครับเครื่องคืบนี่นี่
มื้อนี้ถือว่ามาเที่ยวป่าค่ะพามาเปลี่ยนบรรยากาศ
เขาก็ตัดนี่ชึด ตัดนี่ชึดนี่ตานี่เพิ่นสิ แตกแตกยอดออกนี่
ดีแหลกดีแหลก
ผมก็เอาไปให้พินิจพินิจแม่นบ่
เออบ้านน้องบัว
แมนครับ
น้องบัวสีขออำเภอสีขอ
อันนั้นก็ประสบผลสำเร็จแล้วเอาไปให้จักกิ่งดอก
อืม
สิบกิ่ง
เกิดอยู่ซีหากิ่งนี่แหละ
แมนครับนั่นนั่นคือประสบผลสำเร็จตอนนี้ก็สิคิดว่า คุ้มหรอมั้ง ตั้งแต่ปีกายนี่ ก็สิคิดว่าสิได้กินดอกกินยอดแล้ว
มันเป็นอะไรนี่
ครับผม แฟนคลับท่านใดสนใจก็ทักมาได้ครับพี่น้อง
งา
แม่นลองเอาไปขยายพันธุ์มึง ผมก็สิส่งไปให้จังสินะ ท่อนละสิบยี่สิบบาทครับ บ่แพง
ว่าอะไร ว่าอะไรคายหยัง
แม่นพ่อได้ค่าผงชูรส
ว่าอะไรคายนี่เพิ่นเป็นหยังชื่อว่าบ่แม่นเครือหนามนี่เครือหนามอีหลีนี่
อันนี้แมนอยู่นี่
นี่
ครับนี่ต่างกัน
อันนี้เครือหนาม
อันนี้คือน้ำ เพิ่นสิเป็นเหลี่ยมครับ
เครือน้ำก็เป็นยาอีกชนิดหนึ่ง เป็นน้ำเป็นคลายน้ำอู้หยอดอีเผ็ดนั่นจะขึ้นสูงแต่ให้หยอดน้ำ
อ่อนๆครับเครือพวกนี้สิบ่แข็งกระด้างจับแล้วมันสิอ่อนนิ่ม
แต่เขามีหนามเนาะ
แม่น <laughs> สิพาไปเมืองผักสาบดึกดำบรรพ์ครับพี่น้อง อันนี้นี่
อันนี้เขา
บอกอายุอานามบ่ได้
อันนี้เขาจะถากไว้แล้วนี่ลองเบิ่ง
แม่นถากไว้บ่เป็นหยังครับ
เบิ่งที่ละ เครือป้านว่าอัน
ถากถากบ่เป็นหยัง
โอ้อันนี้หลาม เบิ่ง
อืมพูด
เท่าไง เอาเบิ่งสิถากเบิ่งถากได้ก็บ่ตุ้ยเพราะว่าใหญ่อะโพดแต่ว่าสิออกบ่นี่
แม่น
อยากให้มันโป่งซ้ำ
อันนี้ถือว่า อันนี้ถือว่ารุ่นเฒ่ารุ่นทวดพุ่นละนี่
เออ
<laughs> สำขาตุยนี่ครับเพื่อผักสาบครับ ผักสาบหรือผักอีนุ่น
ลองถากไว้เบิ่ง
เอาเอานี่บ่
โอ้
จะไปถากไงปานนั้นพ่อสำนันกับพ่อ
อืม
เออ
หาเขาออก
บังคับ นี่คือวิธีรัดเทคนิคบังคับให้เพื่อนแตกยอด
มัน บังคับให้แตกยอด ออกยอด
แตกยอดแตกตา
ไม้ไม้ใหญ่เนาะ
ปาดจีพอ
แต่เบิ่งเห็นน่ะนี่แน่เวลามาหาเห็ดเขามาหาเห็ดอู้อีพอ
อืม
ว่าแต่เขาโงยลงมา บาวินแลนเลือ
มึงที่ละ
แลนเลือจิก
อืมเออ อย่างไง
อย่านางปลาก่อน
เฮ้ยนี่แหละครับพี่น้อง
อันนี้ ไปแกงขี้เหล็ก
อย่านั่งออกจากป่านี่แหละครับเขียวเหนียว เป็นยางดียาดีครับ หูดเอาเลยบ่ได้ติ
มันก็เอาจังสี่แหละเขาก็ออกหยอดคือเก่า
ออกแล้วเนาะ
มันแต่หลายบ้านเฮา
นี่แหละครับเขียวองยงดีครับพี่น้องอย่านั่งปลานี่
อึดติ
เป็นยาเย็น
อู้
เป็นยาเย็นเด้อพี่น้อง ยาเย็นแต่บ่มีรสชาติขม
ขี้เหล็กกระต้มไว้ล่ะ
นี่
ดีบ่ดีไปแกงกินเว้นผมว่า
เนาะ
เออ
แม่นอยู่ผู้ใดละต้มปลาขี้เหล็กไว้คือดีแท้
ก็เพิ่นนั่นบ่
ขอบคุณครับ
ที่เป็นหยัง แล้วหน้าที่เพิ่นอยู่เลย
แม่นขอบคุณครับ
<laughs>
พอแล้วสำนีก็ได้หมอใหญ่แล้วนี่ อย่านั่ง
อืม
เขียวองยงเลยเลย ขั้นอย่านั่งนี่ต้องเป็นน้ำเหนียวเหนียวหนืดหนืด
อ้าว ดอกอีหยัง
ใส่ มามึงกันน่ะ
ดอกไม้บ่ อ๋อ ดอกอะไร เนี่ย สลัดผัด
แม่น
ดอกผักติ๋วบ่โอ้บ่ใส่บ่ใส่
บ่แม่น ผักติ้วในป่านี่บ่เป็นดอกเด้อพี่น้อง
บ่ดอกผักติ๋วมนนั่นนะ
นะ
อืม
หันสิเป็นดอกกะส่วนหน่อยครับ ต้นที่เป็นดอกนี่ผักติ้วนี่
มดแดงทั้งบ้านเขาเจยบ่ทันไข่เด้อค่ะพี่น้องเป็นบ่หอม
ถ้าออกน้ำปลา บ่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 ทันใคร
มันบ่ไข่หามิมอยู่ได้นี่แนมเลี้ยวหามิมนำ อยากกินอุ้ย
เนาะ อิหยังอีก
ทางหมูแดงอยู่ทางป้าย ผักกระเด้าแม่ ทางโถได้ได
ปาดเฮ้ย ถ้าเสือบอกว่ามีไข่
น่ะ
ผมเสือดิ
น่ะ
ครับ
อุ้ยสูงปานนั้น
แต่มันคือสูงแท้
บ่ได้ดอกอุ้ยห้างใหญ่ใหญ่
ปา ดทั้งนี่นี่ถ้วยหนึ่งเลยดินี่
นี่บ่ดีเป็ดปีง
ถ้วยใหญ่เลยดินี่
ไอ้แค่ปาดแหละ
ใส่ละ
นี่ก็บักไว้แน่ล่ะนี่เออที่เขาออกนี่
<laughs>
ออกหลายตาคักนี่
โอ้ย
ออกจนเหี่ยว ออกจนซ้ำอืม
หลายซ้ำแล้วหลายซ้ำแล้ว
นี่
นี่
เห็นบ่ หลายตาทีคักเลย
อย่าเฮ็ด
น่ะ
เว้นวรรคเว้นวรรค
น่ะ
ครับเออ
ก็นี่ดิ
เว้นวรรคตาเว้นวรรคตาเธอมาสังเกตเพิ่นเฮ็ดติ เออนั่นละเว้นวรรคตา
อุ้ย
ถ้าท่านใดสนใจนี่สั่งได้พี่น้องสเปคได้สั่งสเปคได้พร้อม
ย้ำอีกครั้ง
จะเอาเครือแบบนี้ก็ได้หรือจะเอาอ่อนแบบนี้ก็ได้หันอ่อนแบบนี้เครือเพิ่นก็จะเป็นสีเขียวคือเปลือกเพิ่นนี่สิบ่ทันได้เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล
อู้จะติดอยู่เอาบ่ท่านแตกหน่อย
บ่ครับ ถามว่าปลูกได้บ่ได้ครับนี่
อันนี้คือเลยเอาไปปลูก
ได้คือกัน แม่น ลองเอาไปขยายพันธุ์มึงพี่น้อง นี่ ถามว่าขายจังได ก็สิประมาณฟุตหนึ่งไม้บรรทัดหนึ่งครับ ไม้บรรทัดหนึ่งหันไปตัดเครื่องก็สิได้สองกิ่ง นี่ครับการส่งก็สิผมก็สิเอาไปประมาณสามสิบเส้นนี่แหละฟุตหนึ่ง สิบยี่สิบบาทครับ รวมค่าส่ง ประมาณนั้นลองทักมาได้เด้อพี่น้องเด้อเลือดร้อยครับนี่ ผักอีนูนผักสาบเลือดร้อยจากธรรมชาติของแท้
หาแนวตืมอีกตัวห้าได้
เฮ้
ผักกุมผักกาม
นี่
ผักกุมเป็นยอดบ่แม่นติเขาว่าผักกามเป็นดอก แล้วเขาเอิ้นจังไดบ้านอยู่บ้านจริงๆแล้วก็เอิ้นผักกามไปเบิดนั่นแหละ
แม่นครับ
แต่ภาษากลางเพิ่นว่าผักกุม ทำไมถึงเรียกผักกุมก็ไม่รู้
ก็สิเป็นคล้ายๆแบบ
แล้วก็ทำ แล้วทำไมถึงเรียกผักกามก็ไม่รู้ <laughs> รู้แต่ว่าดองแล้วแซ่บยอดขี้เหล็กก็เต็มอยู่เบิ่งติล่ะนี่
แม่น
<laughs> จะเอาอันไหนดีล่ะ
ครับ ทีเล็กเอาไว้ก่อนเอานี่ก่อนแล้วเนาะเอากุ้มกามก่อน
กุมกามเนาะ
ครับ
ไปดองเลยไปแจ่วป่นเขียด
แม่น
เนี่ย
ขอในเด้อครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
ไปกินก็อยาก
พี่อุ้ย
โอ้โห
ยอดเต็มเลย ฮ่าฮ่า ขึ้นเลยเท้า
เออมีบ่ขึ้นง่ายๆ
นั่งก็ได้นั่น นั่งได้นั่น หัวเสาไหม อือ โอ้ยนอดเสียงกระเบกเสียงนกกาเว้าห้องให้ฟังม่วนปานหยัง
ได้ยิน เสียงกาเว้า
อืม
อีดีกับชีดเพิ่นบ่ วังหนึงมันเบรกเลย เสียงกาโอ้เสียงอีหยังก่อเสียง นกกาเว้า
กะหอยใบเปียงกะคู่นั่น
อยากหิว
โอ้ย
โอ้
พุ่นไหมยอดไหมพี่น้อง แซ่บครับ ดองไม่ต้องอะไรมากมาย
ดองน้ำเปล่าสาม
น้ำเปล่านี่แหละผุนอยู่หัวเธอนั่น
น้ำ
เอาเท่าไรงา ยังสิบ่หลงสาว
มักโลภเด้ อันสอบเพชรอีหยังหลายๆอย่างพร้อมกัน
น่ะ
คือเพิ่นนั่นแหละหมู่ว่านนั่นหูว่าอันนี้
มักเฮ็ดอีหยังพร้อมๆกันหลายๆอย่างติ
ทั้ง ทั้งปิ้งทั้งต้ม อันนี้ปิ้งใหม่
อย่าบอกนะว่าทั้งอาบน้ำทั้งกินข้าวพร้อมกัน
ต้มใหม่ปิ้งปิ้งเดือดโอ้นั่น
เออต้มไม้ปิ้งเดือดนั่นล่ะถือแล้วล่ะ
ปิ้งใหม่ต้มเดือด
ต้มใส่
พูน
พูนเอาข้างในก่อนข้างนอกมันเอาง่าย
โอ้ย บ้าคนในครัวพ่อแห้ง
หักเลยก็ได้ตัวแต่งกิ่งเพิ่นพร้อมแต่ว่าบ่ต้องหักดอกสัตว์ เด็ดเอาก็พอ ยอดพอดี พอดีครับพี่น้อง
แต่ว่า เออล่ำล่ำจังสี่กะดองแล้วก็กรอบ
แม่น ดองประมาณจักมื้อ
สามมือ
สามวันมื้อสุดท้ายนี่เอาน้ำเข้ามาใส่หังดีครับ
แมน แล้วก็ใส่เกียร์ลงไป
แม่นครับ
จังหน่อย
ทิ้งไว้อีกหนึ่งคืนก็กินได้เลย
ไม่ความจริงอ่ะน้ำสุดท้ายน้ำที่สามน่ะถ่ายน้ำเสร็จก็ ใส่เกียร์กินได้เลยก็ได้น้ำ
นะก็เปลี่ยนน้ำทุกมื้อว่าแม่นติ
เออนั่น
เพื่อไม่ให้มีกลิ่นโหน่ง
ไม่ให้มีกลิ่นนงแล้วไม่ให้กลิ่นเหม็นเขียวมันออกนำ
ครับ แต่ว่าบางคนเพิ่นมักโหน่งๆนี่แหละบัดนี้ รสชาติเพิ่นก็สิเป็นมันๆล่ะพี่น้อง
กินกับ น้ำพริกปลาป่น
กินได้เบิดครับกับหยังก็ได้กับตำบักหุ่งหยังได้เบิด
โอ้ยเมนเมนเมนกับข้าวปุ้นไว้ได้
ได้เบิด
โอ้ยเออหยอกขี้เหล็กขวางทางคอยเขาบ่เห็นหน้า
โอ้ยอดสาวาเนี่ย บ่อึดครับแนวกิน ริมทาง
ช่วงนี้มันช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูใบไม้ป่งใบป่งยอด
มันก็ผ่านพ้นฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนาะผ่านหนาวแล้วเนาะ ฤดูร้อนมานี่ต้นไม้เพิ่นก็แตกยอดแตกใบออกครับใบไม้ผลิเอ้อ
เอาจับไว้
โอ้ย
สมเนี่ย นี่แหละโอกาสที่สิได้อันนี้
ก็วางไว้ก็ห้อยไว้ก็ได้ดอกกะคุนั่นน่ะ
หืมมันบ่ได้เกะกะหยังเลย ถนัดดีอยู่
นะ
อืม
ขอบคุณครับ <laughs> ตามจริงที่ผมที่สิ่งที่ผมอยากตอนนี้คือ ดอกผักขี้เหล็กพี่น้อง เอา
โอ้ยยามมันหลายอีหลีก็บ่เห็นได้กินดอก
เอาไป เอาไปสุกยามมันหลายหูจักว่าเป็นหยังเฮาคือบ่ได้อันต่ำๆน่ะมันบ่เป็นดอก มันบานก่อน
เนาะ
อันดอกตูมพุ่นอยู่ปลายดอกเด้พุ่น
แล้วก็เออหาเห็ดบ่
แม่นครับคือหาเห็ดเป็นแนวไม้ซะนั่นมองอันนั้นเท่อนั่นเออนั่นล่ะ มองอันนั้นล่ะพุ่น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 งาข้างในไหม
เฮ้ย
พุ่นไหมพุ่นไหมพุ่นไหมข้างในพุ่นไหม
โอ้ยเอาไปถูกงา
เฮ้ยเอามาทุงงาแล้วเนาะถ้ามันต่ำ
เนาะ
เออมาต้นสูงๆนั่นคุ้มไม่เอาอยู่ว่าซั่นต้นต่ำๆก็เอาง่ายๆก็เล็บเอาใช่ไหมเนาะ ยิ่งเฮาลิเพิ่นยิ่งแตกดอกออกอีกครับพี่น้องแตกยอด
คลิปนี้ชิวๆเด้อค่ะพี่น้องพาเก็บผักเก็บอันนี้ไป
แม่น
พักผ่อนเนี่ย อ่าแดดมันแห้งเนาะไป ลงทงหลายกะ
นั่นนั่นนั่นขวามือขวามือขวามือขวาขวา
นี่นะ
ครับ
ลงทงลงทาหลายกะหน้ามืดเวียนตา
แม่น
แต่จังสี่
น่าแล
หน้าแลหน้าดำหน้าสิไหม
เนาะ โอ้ยเมืองสิพี่จ๋าบ่ได้มานำเนาะ มือง่ายๆสิแม่เก็บแนวแซ่บๆแหมบ้านเฮาแหม
นี่สิเมียแล้ว
นี่เปียงยอดอ่อนๆงามๆเลย
อยู่ในโฮมดีเขาเนี่ย
มันยามนั้นอยู่ตลาดไทยน่ะเต็มเลยเดะนี่เพิ่นเอาไปขาย
อืม
ตลาดไทยนั่นดองบ่ทันได้เป็นปานใดครับ ที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดขายนั่น เพิ่นก็เฮ็ดเพื่อแบบว่า ตัวสิไปฮอดมือผู้บริโภคมันก็สิพอดีจั่งซี้นะ
บริโภค
แต่ว่าถ้าเราเก็บขายเก็บเองแบบนี้นี่แซ่บเฮ็ดเอง นี่
เคยส่งคนเพิ่นเคยสั่งสาวเจ้ยนะที่สาวเจ้ยดองอยู่
เคยส่งอยู่เดะเนาะ
เคยส่งอยู่ มันหลายๆก็เสียมาดองไว้ถ้าขาย
แม่นครับให้ฮอดอีหลีก่อนก็สิ
หอดอยู่
ห่าเทื่อพี่น้องอยากกินนั่นนะ
หอดอีหลีแล้วหางแต่บางต้นก็อันนี้แหละ
บางต้นก็แซ่บเด้ บางต้นก็หื้นหลายคือกันครับพี่น้อง ก็มีต้นแซ่บต้นบ่แซ่บคือกันเด้
จับ จับไว้ผัดคอยเนาะ อือ
เอ้ยพอดีพอดีเลยอีพ่อ นั่นฟุกคักซ่ามื้อนี้
เดี๋ยวมีแต่ท้องของทองเขียว
เอ้ยกินเอาครับมันเป็นแมงบงมึง
โอ้
เพิ่นบ่เมื่อยติ
เออ
มาจั่งใด
ถ้าห้องหาผัวห้องหาลูก
จัก
นั่นเงียบเลยบัด
ว่าจะไปทวงว่าซั่น
ห้องหาผัวห้องหาลูกเงียบเลยเขียวองยงเลย เขียวงามเนาะ
งามครับพี่น้อง
ได้เดียวดอง อดใจบ่ไหว เห็นหยอดขี้เล็กงามๆเบิ่ง
ผมบอกโทรทัศน์น้ำมูนะ
โอ้เต็มเลยมาเก็บ ได้ซอยกันเก็บ
แยงหมอใหญ่ๆนี่
มีแต่แกงอันนี้เท่านั้นเด้กันแกงหมอใหญ่ แกงแจกแกงขาย อยู่บ้านแกงขายบ่ได้ดอก ถุงละยี่สิบห้าบาท ถุงละยี่สิบบาท เพิ่นก็ว่าแพงก็ของมันแพงขึ้นอีหลีขิงกระชายบางคนก็ซื้อบักพร้าวก็ ทางนี้แกงต้องใส่กะทิเด้บักพร้าวกล่องเท่าใดล่ะ
ว้าย
ในที่ในยุคที่เอ่อน้ำมันพืชขวดละหกสิบเจ็ดสิบบาทนี่
<laughs>
บ่อยากผากเลย เขาอยากมากแพงนี่
บอกแล้ว
สุดยอด น้ำมันพืชนี่คันแม่นเฮือนใดมักทอดแน่นี่โอ้โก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 
ก็รายละเอียดเว้าหยังหลายบ่ได้ดอก
อืม นี่แหละ
มันมีเหตุและผล
อืมเขาเห็ดมาแล้ว
เขาเฮ็ดมาแล้วเราก็รับแล้ว
<laughs>
แต่
อ้าว จังไดมันก็สิ่งบริโภคบางเทื่อมันก็อันนี้เนาะ
อุ้ยแนวกินเนาะ
อืม คนแน่ว่าคันเพิ่น อีหยังล่ะ เพิ่นซื้อหม้อทอดไร้น้ำมันน่ะแหม
เทฟลอน
หม้อมันเป็นทอดไร้น้ำมันแหม
มันก็ต้องมีสารเทฟลอนล่ะเคลือบก่อนบ่ซั้นมันก็บ่ติดมันก็บ่ติดหม้อ
อืมนั่นแหละ
ครับนั่นแหละ ง่ายๆบ่มีหยังซับซ้อนเลย
แล้วที่นี่ก็ใส่ไฟผ่าติบัดทีนี้ <laughs> ค่าไฟ
ไฟฟ้าน่ะก็เปลืองไฟอีกแนวมันน่ะ
<laughs> ประหยัดน้ำมันเลยแต่บ่ได้
เปลืองไฟแนวมัน
เปลืองไฟ
อืม
หน้าร้อนก็มาแล้วบัดทีนี้เออ อ่ะ
เออ
มามาป่ามาดงมาเก็บของก็เว้าสู่กันฟัง
แม่นครับ
เนาะค่ะคุณป้าคุณแม่คุณยาย พากันจมเรื่องของแพงกันเบิดทุกคนนั่นแหละ
แพงครับ
ฮะ
มันเป็นสิ่งที่ต้องแพงแต่ว่าสิแพงเร็วแพงช้าขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างครับ เพราะว่าค่าเงินของเฮานี่ มันต้องลดลง ค่าเงินสิถูก
เฮ้ยลองใส่เบิ่งนี่
ใส่ๆ
มันสิสีสีส้มแม่นบ่สี เออนี่ เออ
บ่อยากใส่หมวกปานใดพี่น้องย้านหัวล้าน
อ่ะ ไอ้ล้านเพิ่นนั่นเด้
นะ
อืม ว่าอย่ากลมอย่ากลมไปได้ให้แต่นี่กลม
ก้มได้แล้วมักหิม
บ่กลมลงแล้วก็นี่เห็นหัว
นะ
<laughs> สาวนงจมอยู่
นะ
เออ
แต่ว่า ไอ้เชื่อกับหัวบ่ล้านเด้
ว้ายกันก็แล้วแต่พันธุ์ตัว
แต่ก็แต่
ก็แล้วแต่พันธุ์แล้วแต่คนนะ
แต่ก็ว่าเนี่ยพี่ล้านกับอ้ายนี่
หน้าบูนเขานั่นเด้
ใส่หมวกคักๆก็คือว่าล่ะพี่น้องมันร้อน
อืม
ผมบ่ค่อยมักใส่หมวกปานใดมันร้อนหัว
ขนาดเราเป็นมะเร็งผมเรายังบ่หล่น จนเสียชีวิต <coughs> หลายแห้งโอ้ซอยกันเก็บก่อนมานี่โดน ลูกพ่อใหญ่แปดเหลื่อม มีมีแนวมาให้แล้ว เอามาอ่างตะโดยก่อนมีหยังแหน่หนึ่งอย่างก่อน อุ้ย
โอ้ขี้เหล็ก ขี้เหล็กกับ
เจ้านอนจังไดจังแป้นจังดำบ่องเดียวนี่
บ่แม่นดำแป้นมันงาม
กับหมอน
แป้นสีแดง
เป็น
ต้องเหลือมาสีว่าเนาะ
โอ้ย ตายตายปานนั้นว่าถูสบู่โทรสองก่อนโอ้ยคัน
ต้องเหลือแป้น แป้นแมงกะเด้านี่มันงามมันเหลือมงามเลย
คันถูแล้วเป็นแบบนี้บ่บ่อย่าถูเด้อเสีย
โอ้
นี่ หนึ่งอย่าง
ยังว่าเอาไว้ถามมันล่ะบ่โอ้ยว่า
มีหยัง
ต่อไป
ที่ละตะโดยจะว่ามีหยังแน่
ขี้เหล็กสารก็มีตัว
หนึ่ง
ขี้เหล็กขาวโอ้เนี่ย
โอ้ย
โอ้ผัก
เอา
กาม
เออ
อืมผัก
ไอ้ขี้ไข่
โอ้ขี้ไข่มันได้ดอก
เนี่ย
มีแต่แนวสาด
<laughs> เบิ่งการันตีได้เลย อันนี้ อันนี้อิหยังเอาเบิ่งใกล้ๆ
อย่านาง
อ่าอย่านางปลา
ง่าย
เอามาถ่าย
แต่นางบานกินบ่ได้
กินได้อยู่หางใบมันแข็งแห้งบางเทื่อนี่มันหนาแดดๆอันนี้อันนี้หยัง
นี่คือกันนั่นอยู่ ผักสาบ
เออหู
โอ้ยบ่ฮู้จะได้ก็
แต่แต่กี้กับแต่กี้แหละวะติแต่กี้กับที่หนึ่งนี่ที่โรย
ของ ในโขกความภาษาผู้ใดขึ้นหน่วยมันก็แต่กี้
อืม
ขึ้นบ่ได้แต่เดี๋ยวนี้เนาะ
ตามนี้แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิหาเวียกให้ตาโดยเฮ็ดนี่โหดขี้เล็ก พอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะมื้อนี้มีแต่ของเขียวๆเลย มาพอของดำอยู่พะเหือนอีก
บ่ดำเลยขาวอยู่